หลังจากที่ตากแดดได้สามแดดนะ ทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก่อไฟเรียบร้อย ตั้งกระทะเลยนะครับ เลยนะครับ เราจะคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์จนกระทั่งเปลือกมันเป็นสีดำนะ หลังจากเปลือกเป็นสีดำแล้วเราจะเทลงพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับ เกลี่ยเกลี่ยเพื่อให้ไฟดับนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นนะครับ หลังจากที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เย็นตัวลงนะครับ เราก็จะถึงขั้นตอนของการผ่านะครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะ เป็นการเลือกแล้วก็ทำความสะอาดนะ เยื่อนะที่ติดอยู่กับเมล็ด เยื่อพวกนี้นะครับ เราก็แกะออกนะ พอมันแห้งแล้วมันจะแกะง่ายนะ บางทีมันก็ร่อนออกเลยนะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างหลายขั้นตอนมากนะครับ สำหรับวิธีทำแบบพื้นบ้านนะ แบบดั้งเดิมไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะ โดยเฉพาะขั้นตอนการคั่วในกระทะนะ เราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ บางทีก็ไหม้นะ ไหม้แล้วข้างในเนื้อข้างในเนื้อพวกนี้นะที่อยู่ด้านในก็ไหม้ตามไปด้วยนะ แต่ข้อดีวิธีนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ สามารถรับประทานได้เลยนะ เพราะว่ามันสุกแล้วนะครับ นะครับ อันนี้พร้อมกินได้เลยนะ อืม กรอบมันครับ อร่อย